สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LanKhunJan Family นะคะ คลิปนี้นะคะจ๋าไม่ได้มาแกะกล่องนะคะ แต่จ๋าจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำการแงะพัดลมกันนะคะ เนื่องจากว่าพัดลมเนี่ย มันค้างนะคะ ปุ่มกดพัดลมของเราเนี่ยค้างนะคะ ตรงเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ ค้างกดไม่ได้เลยนะคะ เวลาที่จะปิดก็ปิดไม่ได้ แล้วก็ต้องถอดปลั๊กอย่างเดียวนะคะ ทีนี้จ๋าก็เลยไปลอง search หานะคะ วิธีมานะคะว่าจะทำยังไงนะคะ จะซ่อมยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีเพียงแค่ ไขควงนะคะสี่แฉกนะคะ เพียงอันเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็จะแงะตัวฐานพัดลมนะคะ ออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นฐานสองชั้นใช่ไหมคะ ตอนที่ใส่เนี่ยเราก็แค่กดลงไปตั้งลงไปนะคะ แต่ตอนที่ถอดออกเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่นะคะ ถ้า อ่าเปิดไม่ดีดึงไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้ล็อกหักได้นะคะ ก็ต้องค่อยๆถอดกันนิดนึงนะคะ ก็ใช้เวลาถอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราพอถอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเราจะทำยังไงกันต่อนะคะ สรุปว่าเราจะมาซ่อมหรือเราจะมาทำให้มันพังไปมากกว่าเดิมกันแน่นะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ได้ออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ มันก็จะมีล็อกอยู่เห็นไหมคะ เราก็ค่อนข้างที่จะถอดยากนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา เอาไขควงนะคะ มาหมุนเอาตัวน็อตนะคะ ที่เขายึดไว้ตรงฐานพัดลมนะคะ ออกมาก่อนนะคะ เอาออกมาทั้งสามตัวเลยนะคะ
เออ เจ็บเลย กูหาเรื่องให้นั่นหน่อยแขกมันตะล่าเออตะล่ามาไงไม่รู้ ทำทำทำมาไม่ทำมาไม่โอ้โหไม่ได้ใช้หรอกมันเดือดร้อน
ตอนนี้นะคะก็ได้ไข ตัวน็อตที่ยึดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกับแผงตัวปุ่มกดด้านในนะคะ ซึ่งก็มีน็อตยึดไว้อีกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการไขน็อตออกมานะคะ อีกสองตัวนะคะ
ลงลงโตไหม
นี่นะคะพอเรา อ่าแงะตัวแผงปุ่มกดออกมาแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีเป็นอ่าเขาเรียกว่า อ่าตัว เหล็ก นะคะที่โผล่ลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะสังเกตว่ามันก็จะเป็นเหล็กตรงอันเดียวกันกับที่ปุ่มกดเราค้างอยู่ใช่ไหมคะ เราก็แค่ดันตัวเหล็กตัวนี้นะคะ ดันกลับลงไปนะคะ ให้ปุ่มกดเนี่ยมันขึ้นมาเท่าแล้วก็เสมอกันนะคะ กับปุ่มกดปุ่มอื่นๆนะคะ เพียงเท่านี้เองนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สาเหตุที่มันค้างแต่ก็ไม่มั่นใจนะคะว่าเพราะอะไรเหมือนกันอาจจะเพราะว่าเด็กๆเนี่ย ไปกดนะคะ บางทีเขากดเล่นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะค้างได้นะคะ ก็มีส่วนนะคะ ก็เลย ลองเปิด YouTube นะคะ ดูวิธีการแก้ไขนะคะ ว่าเราสามารถทำได้เองไหม ถ้าทำได้เราก็จะได้ไม่ต้องแบบเปลืองเงินนะคะ ไปให้ช่างดูนะคะ ก็ทำเองนะคะ ง่ายๆ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายเลยนะคะ ก็แค่มี ไขควงสี่แฉกเท่านั้นเองนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ผู้หญิงก็สามารถทำได้นะคะ ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้ มาทางด้านนี้ก็สามารถซ่อมเองได้เหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเผื่อใคร มีปัญหานะคะ แบบนี้เหมือนกันนะคะ เราก็สามารถที่จะซ่อมได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ใส่กลับไปที่เดิมนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องจำให้ได้ด้วยนะคะ ว่าน็อตเนี่ยถอดออกมาจากตรงส่วนไหนตรงตัวไหนนะคะ แล้วก็ต้องใส่กลับไปให้เหมือนเดิมด้วยนะคะ หรือได้ต้องประกอบได้ด้วยนะคะ หลังจากที่เราใส่น็อตเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเอาตัว พัดลมนะคะ ใส่เข้ากลับไปที่ฐานเหมือนเดิมนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง LanKhunJan Family นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย